โอโซ Channel สวัสดีครับรอคุณนักได้ครับผม ครับมาเบิ้ง มันนี่นวดเข้าของ น้องเบียร์ครับนี่นวดเข้าน้องเบียร์ ครับพี่น้อง เบิ้งนวดเข้าน้องเบียร์วันนี้ข้าวเจ้าขายครับผมขายพี่น้องขาย อยากขายอยากขายอยากขาย พี่น้องเบิ้งเบิ้ง อยากขายอยากขายพี่น้องอยากขาย หันตะเกียหัน <laughs> แล้วฟังที่เรายูทูบเนี่ย พี่น้องเบิ้ง พี่น้อง ครับข้าวน้องเบียร์นี่เจ้าของข้าวครับนี่ พริกของแท้ ครับพี่น้อง ขายพี่น้องขายเลยมันขายเลย นี่เบาซอยของแท้ เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ้งครับมานี่เบิ้งมานี่ รอ <laughs> น้องเบิ้งเข้า นี่ครับไปไกลครับผม ครับ ครับพี่น้องเขาเจ้าดอพี่น้องเขาเจ้าดอ เขาเจ้าดอครับเอาไปขายครับขายสดครับขายสดบริตาครับผมพี่น้อง ขายสดครับพี่น้องขายสด
อะไรก็เอาเด้อแบบ
ครับเขาปลูกโอ้เขาปลูกปีนี้คือเสียท่านเลยพี่น้องท่านแล้วก็ขายไปมานี่แหละ ตอนนี้ก็มือละ120 บาทครับพี่น้อง ราคาถูกครับผมถูกปีนี้ถูกครับผม ปกติมัน150 160ครับพี่น้อง แต่ปีนี้ราคามันลงครับผมพี่น้อง อันนี้นะครับชาวนาครับเว้ย กำหนดราคาเองบ่ได้ก็ แล้วแต่พ่อค้าคนกลางกับเจ้า อันนี้
ให้ราคาป่ะ
ครับผม สอบหนึ่งได้300ครับ300กว่าบาทสอบนี่ ได้300กว่าบาท
300นี่
ครับ 3-4 ปีที่แล้วครับสอบหนึ่งตกสอบละ500ครับเนี่ย ตอนนี้สอบ
อันนี้ก็ละ300แล้ว
ครับผม
ไม่ได้ถูกตัวแล้วเหรอ
3 ปี 4 ปีที่แล้วสอบละ500 600ครับพี่น้องมันเป็นราคานมมือละ170 180
เขาจับของเขา
แต่ปีนี้มือละ120 บาทครับพี่น้อง ครับเนาะมันปัญหาหลายอย่างเศรษฐกิจหลายอย่าง เฮ็ดไปครับเฮ็ดไปชาวนากับเฮ็ดนาครับผม เฮ็ดนาจักสิยัง ครับผม
เอ็ดแบบหวาน
ใจกินยัง เอาเช้าเช้ากัน
ไม่ได้กับมันสู้ได้ เข้า
ลอยเท้า
รถนวดรถนวด ติดต่อครับติดต่อได้รถนวดข้าวรับนวดข้าวทั่วราชอาณาจักร เคยดุด พ่อเจเอ็นครับผม เราไปมัดมอใดไปมัดละวานนี่คนนี้
อะไรเงิน
หมดเลย
ตามจะต้องยูทูบตามจะบริเยอะเลย
<laughs> เอกหนูเอกเรียบเอกเอกแบบสบาย <laughs> ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเบิ้งสมีครับผมพี่น้อง ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ ก็ ให้เบิ้งครับ ว่าราคาข้าวปีนี้มันสำใด อันนั้นก็ต้องพลโซ่ครับ ก็ต้องพลโซ่ <laughs> ชายโสดครับพี่น้อง ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับรอคุณนักได้ครับผมครับสวัสดีครับ